สวัสดีค่ะเพื่อนๆยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามยายเพ็ญนะคะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆยายเพ็ญก็จะออกไปข้างนอกค่ะเพื่อนๆ ไปด้วยกันอุ้ยลมหนาว อากาศดีค่ะเพื่อนๆแดดดีมากเลยค่ะ แต่โอ้โห ลมเย็นเจี๊ยบเลยค่ะเพื่อนๆหนาวเจี๊ยบเลย คนเปิดประตูออกมาพอดี เมื่อวานนี้ยายเพ็ญก็ได้ไปวัดค่ะเพื่อนๆไม่ได้ไปนานแล้วไปทำวัดเช้าแล้วก็ ซื้อของไปถวายนะคะ แล้วก็ไปร่วมทานอาหารหลังฉันเพล ได้ประชุมค่ะเพื่อนๆทั้งวันเลยค่ะ เขาเรียกว่า ประชุมรายปีนะคะเพื่อนๆหรือว่า ประชุมปีนะคะ ประชุมใหญ่ วางโครงการ อะไรบ้างมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง รายละเอียดของปีนะคะเพื่อนๆตอนนี้ยายเพ็ญก็ได้ออกมาข้างนอกเลยค่ะ ไปยายเพ็ญจะพาเพื่อนๆไปไหน ไปไหนรู้ไหมคะไปค่ะ ไปทำบุญค่ะเพื่อนๆแต่ยายเพ็ญนั่งรถเมล์ไปค่ะ <laughs> แต่ก็ต้องเดินไปขึ้นรถเมล์ไกลเหมือนกันค่ะเพื่อนๆโอ้ เห็นไหมคะเพื่อนๆแดดดีมากเลยค่ะ หนาวอุ้ยหนาว ใส่เสื้อผ้ามาไม่เยอะ เวลาก่อนออกจากบ้านเห็นแดดอย่างเงี้ยมันหลอกนะคะเพื่อนๆแดด มันจะทำให้เรามองดูว่ามันร้อน แต่มันก็ไม่ร้อน มันหนาวค่ะ ในเมืองก็ยังมีหิมะอยู่ค่ะ รถไถเขาก็กำลังจะโขก หิมะ ยายเพ็ญก็ยังไม่รู้ว่าจะมาพูดอะไรค่ะตอนนี้ มันเช้าอยู่ค่ะเพื่อนๆเช้ามากแล้วก็ สมองมันยังไม่โปร่งเท่าไหร่ โปร่งอยู่เอ้ย ตอนนี้ถึงป้ายรถเมล์แล้วค่ะเพื่อนๆป้ายรถเมล์อยู่ข้างหน้า เดี๋ยวไปนั่งป้ายรถเมล์ดีกว่า ก็ไม่อยากจะนั่งเท่าไหร่แล้วค่ะเพราะว่ามัน โอ้261 ตอนนี้ก็ ขึ้นรถเมล์เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ คนว่างค่ะ มันแต่เช้าอยู่ แต่ถ้าเช้ากว่านี้นะคะเพื่อนๆ คนจะแน่นค่ะ แต่ตอนนี้คนเขาไปทำงานเรียบร้อยแล้วค่ะ ยายเพ็ญออก 8:30ค่ะตอนนี้ เดี๋ยวก็ถึงค่ะ ก็หลายป้ายอยู่ค่ะ กว่าจะถึง ชมถนนไปด้วยค่ะ กำลังสวยค่ะ ตอนนี้ก็ยังสวยอยู่ ถ่ายนิดๆหน่อยๆให้เพื่อนได้ชม ไปด้วยค่ะว่าบรรยากาศดี โล่ง โปร่งใส สวยงามอยู่ค่ะ แต่หิมะก็เริ่มละลายเยอะแล้วค่ะเพื่อนๆ แต่ว่ายังหนาวอยู่ค่ะ เห็นอากาศดีๆอย่างนี้ หลอกให้ยายเพ็ญใส่เสื้อผ้าน้อยบ่อยครั้งเลยค่ะ พอออกมาหนาว อากาศลมเย็นเจี๊ยบเลยค่ะเพื่อนๆ ไปค่ะ เดี๋ยวก็ถึงแล้วค่ะ อีกไม่กี่ป้ายค่ะ ไปแล้วค่ะ รถเมล์ที่ยายเพ็ญขึ้น ที่หน้าบ้าน เพื่อนที่จะย้ายมานี้ก็อยู่ที่นี่ค่ะ เป็น อพาร์ตเมนต์ใหม่เลยค่ะ คือแกเป็นคนแรกเลยค่ะเพื่อนๆ ติดถนนเลยค่ะ มาถึงบ้านกันเลยค่ะ บ้านสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ไม่กล้าถ่ายหรอก เพราะว่าไม่ได้รับอนุญาตจากเขาก่อน แต่คิดว่าไม่ขอรับอนุญาตหรอกค่ะ เพราะว่า เขาไม่ชอบคนทำ YouTube ค่ะ <laughs> บอกตรงๆเลยนะคะว่าเขาไม่ชอบคนทำ YouTube ตอนแรกก็ชอบอยู่ ทีนี้ก็ พอ ตอนแรกนะ แกก็ดูว่าแกสนุกแกก็ชอบ แล้วแต่หลังมามีคนรอบข้างแกพูดนั่นพูดนี่ ตอนหลังมาแกก็บอกว่า อะไรนะ แล้วก็ลง YouTube ไม่เอาหรอก คือไม่ยุ่งไม่อะไรอะไรเงี้ย ยายเพ็ญก็เข้าใจแกว่าแกคิดยังไง <laughs> ก็เลย ไม่อยากจะถามแก ว่าถ่ายไหม แต่ ยายเพ็ญกำลังทำผลไม้ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้ดูค่ะ อันนี้ก็เปลือกแตงที่ยายเพ็ญหั่นแล้วเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ลืมถ่ายค่ะส่วนอันนี้ยายเพ็ญก็หั่นออกมาจากเมื่อกี้ เปลือกหนามากเลยค่ะเพื่อนๆ เปลือกหนามากเลย ลูกเบลอเบล่า เปลือกมันหนา ก็ได้เนื้อนิดเดียวค่ะ ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งนี้ยายเพ็ญก็จะหั่นให้หมดเลยค่ะ อันนี้แกก็ทำเตรียมเรียบร้อย ล้างเรียบร้อย สะเด็ดน้ำแห้งเลยค่ะเพื่อนๆ เตรียมใส่ถาดแก้วเอาไว้ค่ะ อันนี้ก็เป็นมะม่วงที่แกล้างเอาไว้แล้ว แล้วเดี๋ยวยายเพ็ญจะหั่นและใส่ในจานเดียวกันกับ กับแตงโมค่ะเพื่อนๆ อันนี้มีดมันหนาค่ะเพื่อนๆ มีดหนาก็จะหั่นผลไม้ยากมากเลย มีดสำหรับหั่นผลไม้จะต้องบางๆค่ะ แล้วมันจะหั่นง่าย ยายเพ็ญก็ทำอย่างนี้ค่ะง่ายๆ มันหั่นยาก มันจะต้องบางๆค่ะเพื่อนๆ อุ้ย เปลือกมันหนามากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วหั่นมามันก็ไม่สวยเท่าไหร่ ส่วนอันนี้มันแตกค่ะ ถ้ามันแตกแล้วเวลาหั่นแล้วมันก็จะหลุด หลุดแล้วยายเพ็ญก็จะหั่นแบ่งออกของมันต่างหากตรงนี้ค่ะ อุ้ยหั่นยาก เม็ดเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ เฮ้ย เปลือกแตงหนามากเลยค่ะ นี่ค่ะ เปลือกหนาเสียดายมันค่ะ ยายเพ็ญจะเก็บเอาไว้ให้เจ้าของบ้าน เผื่อเขาจะเอาไว้แกงส้มนะคะ เนี่ยค่ะ แกงส้มได้เยอะเลยค่ะ บ้านช่องเขาสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ยายเพ็ญจะไม่ถ่ายเลยค่ะ จะเก็บโทรศัพท์แล้วก็เดี๋ยวคุยกันทีหลังค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเจอกันค่ะ คุยกันค่ะ ตอนนี้พระก็มาเรียบร้อยแล้วค่ะ ยายเพ็ญก็ถ่ายอาหารนิดๆหน่อยๆค่ะ พอได้มาให้เพื่อนได้ชมว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นยำกุ้ง ใส่กุ้งยักษ์ถาดใหญ่เลยค่ะ แล้วก็ผัดฟักทองใส่กุ้งค่ะ ส้มตำรสชาติสุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆ เอาส้มตำมาอวดด้วยค่ะ แล้วก็มีพะแนง ทั้งพะแนงทั้งแกงต่างๆค่ะเพื่อนๆ ถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมไปด้วยกันนะคะ ปีกไก่มีข้าวเหนียวด้วยค่ะ อาหารเยอะแยะมากมาย แต่ถ่ายคร่าวๆมาให้เพื่อนได้ชมค่ะ เพราะถ่ายไม่ทันค่ะ
กินข้าวเหนียว ส้มตำ
มาเลยค่ะจานหาใครหามันเลยหามาไว้แล้ว
ยำ
เดี๋ยวจานให้ จานให้
ไม่ถ่ายหน้าเรากลัวเขาไม่ให้
นี่ไงจานเนี่ยก็ว่าอยู่
ถ่ายแต่อาหาร
ค่อยเอามาสองอันเขารีบ
ใครประหยัดก็ใช้อันนี้ไป
เอาประหยัดเอาประหยัดที่ใครกินข้าวเหนียวอ่ะ
เอากระดาษนั่นแหละพี่ ประหยัดดี
มีแค่นั้น
อะไร
เรื่องถ่ายตอนเนี้ยป้าจะตักเนี่ย
คนมาเยอะอาหารขนมก็เพียบเลยค่ะ แต่ถ่ายไม่หมด ถ่ายได้แค่นี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามชมให้ยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ